คมีลาภจากคนอายุน้อย
อืม
คนอายุน้อยๆแล้วฝันนี่ชัดเลยนะ
อืม
ลูกหลานบริวารฝันเนี่ยชัดเลย แอนหมื่นศรีชี้ดวง สวัสดีครับหมื่นเทวฤทธิ์ครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ศรีค่ะ
จัดอันดับราศีดวงดีมีโชคประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับมาดูกันว่าราศีของท่านถูกจัดอันดับไว้ที่ลำดับที่เท่าไหร่บ้างนะครับมาดูอันดับที่หนึ่งกันเลยครับ
เย่ ค่ะ อันดับที่หนึ่งนะคะ ราศีดวงดีมีโชคหนึ่งกันยายนนี้ได้แก่ราศีพฤษภค่ะ ชาวพฤษภนะคะ โอ้นะช่วงนี้ดวงดีนะนะคะ
อืม
หมายเลขที่ข้องเกี่ยวกับต่างชาตินะ ทางไกลนะคะ
อืม
เป็นหมายเลขนำโชคของคุณหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเพื่อนบ้านด้วยนะ
อืม อืมครับ
อาจจะเพื่อนบ้านเนี่ยใกล้และไกลก็ได้นะเพราะบอกแล้วว่าเพื่อนบ้านบางคนก็อยู่ไกลบางคนก็ละแวกบ้านเดียวกันนะคะ
อืม ครับ อืม
อะไรที่เกี่ยวกับเพื่อนบ้านหรือเขาบอกเขาโทรนะคะเป็นหมายเลขนำโชคของคุณเช่นเดียวกันนะคะ
อืม
หมายเลขอะไรอีกนะคะ หมายเลขที่ข้องเกี่ยวกับการเดินทางทั้งไกลและใกล้นะ
อือฮึ ครับ
ถ้าชาวลัคนาราศีพฤษภนะในช่วงจังหวะเดือนนี้นะกำลังจะมีโชคประมาณวันที่หนึ่งหรือก่อนหน้านี้เดินทาง
อือฮึ อือฮึ
คุณสามารถนำหมายเลขที่ข้องเกี่ยวกับการเดินทางของคุณนะคะ มาเป็นหมายเลขนำโชคของคุณได้ค่ะ
คราวนี้เรามาดูเลขนำโชคของชาวราศีพฤษภบ้างครับ
ค่ะ เลขนำโชคนะคะ ของชาวลัคนาราศีพฤษภคือหมายเลขหนึ่งค่ะ
อือฮึ อืม
ไปหาจับคู่นะ
ครับ
คะ
ลำดับที่สองนะครับชาวราศีมีนครับ
เย้
ชาวราศีมีนมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากความฝันของบริวารนะครับก็คือบริวารเนี่ยก็คือเพื่อนร่วมงานคนในบ้านพ่อแม่พี่น้องเราที่เราอุปการะเราสนับสนุนอยู่นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
คนเหล่านี้ฝันเป็นโชคเป็นลาภให้กับชาวราศีมีนได้หมดเหมือนกันนะครับลำดับต่อมาก็คือมีโชคมีลาภจากคนอายุน้อย
อ๋อ อืม
คนอายุน้อยๆแล้วฝันนี่ชัดเลยนะ
อืม
ลูกหลานบริวารฝันเนี่ยชัดเลยต่อมานะครับก็คือเลขเหลือๆต่างๆเลขเหลือๆเลขก้นแผงนะถ้าพูดชัดๆเลยลอตเตอรี่เนี่ยเลขก้นแผงเลขเหลือเลขเบิ้ลเลขเลี้ยงเลขตองอะไรเงี้ย่
อ๋อ ใช่ ใช
นะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเลขที่ถูกยัดเยียด
อืม มันอยู่ในโหมดเดียวกัน
อ่า
เลขเหลือ เลขถูกยัดเยียด อาจารย์ศรีสังเกตนะ คนมีโชคอ่ะ
อืม
จะมักจะโดนนะอย่างเงี้ย
ครับ ถ้าสมมุติว่า รอบเนี้ยชาวราศีมีนเป็นคนขายลอตเตอรี่
เออ
เลขที่เหลือจะเป็นโชคของคนราศีมีนเองคราวนี้เรามาดูเลขนำโชคของชาวราศีมีนกันบ้างครับ
นั่นแหละ ค่ะ ขออนุญาตนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนอธิษฐานเลยนะคะ เลขนำโชค หมายเลขเจ็ดค่ะ
อืม
ราศีมีโชคลำดับสามนะคะได้แก่ชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ
ครับ
ชาวกรกฎนะคะ รอบนี้นะคะ
อือฮึ
ได้ลำดับสามนะคะ มีโชคเกี่ยวกับอะไรบ้าง
อืม
มีโชคเกี่ยวกับเลขที่เกี่ยวกับตัวเองแสดงว่าสัดส่วนเท่าไหร่ล้อเล่นนะคะอายุ
อืม อืมมันก็ว่ากันไป
หมายเลขเกี่ยวกับบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ
อ่าฮะอ่าอ่า
หมายเลขท้ายบัตรอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวเอง จะเป็นหมายเลขนำโชคของกรกฎค่ะ
ครับ
ได้แก่อะไรอีก ได้แก่ความฝันนะคะใครที่เป็นชาวกรกฎแล้วคุณฝันในช่วงจังหวะนี้
อืม ครับ
แล้วคุณมีความรู้สึกว่า เฮ้ย ความฝันมันน่าสนใจความฝันมันมีความรู้สึกว่าเซนส์นะคะของเรา
อืมอืมอืม อืม ครับ
คุณสามารถเอาเลขที่เกี่ยวข้องกับความฝันนะ ยิ่งถ้าเกิดเป็นความฝันระหว่างการเดินทางยิ่งดีใหญ่นะคะ
อืมครับ อืม
จำให้ได้แล้วกัน เพราะบางทีมันลืม
อ่า
เพราะเราเดินทางใช่ปะปุ๊บปั๊บ
ใช่
เพราะงั้นพอถ้าเกิดตื่นขึ้นมาระหว่างเดินทางเราฝันปุ๊บจำได้รีบจำรีบจดไว้
อ่า น่า
หมายเลขนั้นจะเป็นหมายเลขนำโชคของคุณ
ใช่ไหม นั่งรถไฟอยู่แล้วหลับฝันตื่นขึ้นมาจำได้จดเลยนั่งเครื่องบินตื่นขึ้นมาจดเลย
ใช่จดเลย ใช่ค่ะ
ขับขับรถอยู่ตื่นขึ้นมาจดไว้เลย <laughs> เนาะ
ขับรถได้เหรอ
<laughs> อ่า
นะคะ มีอีกนะคะหมายเลขที่ข้องเกี่ยวกับชาวกรกฎแล้วก็เป็นเลขนำโชคก็คือคนทางไกลนะคะ
นะฮะ อือฮึ ครับ
แสดงว่า เอ้ย ถ้าเราคุยกับคนทางไกลแล้วเขาบอก
อืม
เออ มีเลขนี้น่าสนใจหรือเลขนี้เธอไปซื้อนะ
อืมอืม
อะไรเงี้ย
ครับ
อันนี้เป็นหมายเลขนำโชคของคุณเช่นเดียวกันค่ะ
อ่ะคราวนี้มาดูเลขนำโชคของชาวราศีกรกฎกันครับ
อ่า อาจารย์ศรีขออนุญาตนะคะ หยิบหมายเลขนำโชคของชาวลัคนาราศีกรกฎอ่านะคะ
ครับ
หมายเลขนี้เขาบอกว่าต้องไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะนะคะ
อืม
เพราะเป็นหมายเลขห้าค่ะ
อ่าราศีมีโชคอันดับที่สี่คือราศีมังกรครับ
เย้
ชาวราศีมังกรมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากการเดินทางนะครับการเดินทางทุกๆรูปแบบสามารถมีโชคมีลาภได้หมดเพราะฉะนั้นทุกๆการเดินทางต้องเสี่ยงโชคไว้บ้างนะครับ
อ่า ค่ะ โอเค
ลำดับต่อมาชาวราศีมังกรมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากคนรัก
อ๋อ คนรักหยิบให้
อ่า ใช่นะครับหรือว่าอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวพันกับคนรักอ่ะตัวเลขที่มันใกล้เคียงคนรักอยู่กับตัวคนรักน่ะมีเกณฑ์มีโชคมีลาภได้หมดนะครับ
โอเค อืม ค่ะ
ต่อมาก็คือความฝันเก่าๆความฝันที่เคยฝันมาแล้วแต่ว่ามันยังจำยังติดตาติดหูอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อ อืมอืม อีงวดที่แล้วเนี่ย
ใช่นั่นแหละมันจะเป็นโชคเป็นลาภให้กับชาวราศีมังกรนะครับ
<laughs> มีนะ บางคนฝันงวดที่แล้วออกงวดเนี้ย
อืม
จริงอืม
นะก็เป็นได้
โอเค
คราวนี้มาดูเลขนำโชคของชาวราศีมังกรกันครับ
ขออนุญาตนะคะชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ
อือฮึ
อ่า ได้แล้วนะ แล้วหมายเลขนี้ดีด้วยนะ แสดงว่าชาวมังกรถ้าเกิดมีปัญหาอะไรทุกอย่าง คุณจะค่อยๆคลี่คลายปัญหาคุณจะหมดไปนะคะ
อืม
หมายเลขนั้นได้แก่หมายเลขหกค่ะ
อ่ะ
มาดูนะคะ ลำดับต่อไปนะคะ ราศีมีโชค ลำดับที่ห้าได้แก่ราศีมิถุนค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ คุณมีโอกาสมีโชคนะคะจากเลขที่ข้องเกี่ยวกับธนบัตรนะคะอาจจะหยิบเอาในกระเป๋าคิดอะไรไม่ออกเลยนะ
อือฮึ อืมครับ อืม ครับ
หยิบออกมา หรือเป็นธนบัตรที่เราบอกเอ้ยน่าสนใจเนี่ย แบงค์นี่มันโอ้โหปิ๊งหน้าอะไรเงี้ย
อือฮึอืม
นำหมายเลขนั้นมาเสี่ยงนะคะต่อไปนะคะหมายเลขที่ข้องเกี่ยวกับความฝันของคนรักอันนี้โอ้โห
ครับ อือฮึ ครับ
นะคะพูดถึงนะคนรักฝันหมายเลขที่ข้องเกี่ยวกับคนรักมีอะไรอีกเลขที่ข้องเกี่ยวกับการมูจากเพื่อนร่วมงานแสดงว่าเราอาจจะไม่ได้ไปแต่เพื่อนร่วมงานเขาไปไหว้ไปจุดธูปไปเสี่ยงนู่นนี่นั่นมาหรือเซียมซีมาเนี่ยเธอเนี่ยฉันได้ดีมากเลยเธอเธอสนใจไหมอ่าแอบแอบให้กันก็ได้นะไม่ต้องบอกเลขนะ
อืม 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 อืมครับ อืม อ่า อ่า อ่าอ่า โอเค ครับ
อันเนี้ยซื้อตามเพื่อนได้เพราะเพื่อนไปมูมานะคะ
โอเค ครับ คราวนี้มาดูเลขนำโชคของชาวราศีมิถุนกันครับ
อ่านะชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะขออนุญาตนะอ่านะคะหมายเลขสวยนะคะไม่ว่าจะทำอะไรหมายเลขนี้หรือหน้าไพ่หมายถึงว่าคุณมีโอกาสประสบผลสำเร็จโดดเด่นมาในเรื่องงานเลยหมายเลขนั้นได้แก่หมายเลขเจ็ดค่ะ
อ่ะ ราศีมีโชคลำดับที่หกได้แก่ชาวราศีกันครับ
เย้ถึงคิวเราละ
ชาวราศีกันนะครับ มีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากความฝัน ไม่ว่าจะเป็นฝันของตัวเองหรือว่าฝันของคนอื่น
อ่า
นะครับ ชาวราศีกันมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากคนรักนะครับ
ค่ะ
รวมถึงเกณฑ์มีโชคมีลาภร่วมกับคนอื่น การเสี่ยงโชคกับคนอื่น การอาศัยดวงคนอื่นสามารถหนุนให้ชาวราศีกันมีโชคมีลาภได้
อ่า โอเค
นะครับ
อาจารย์ศรีจะนอนเลยยาวได้ฝัน
อืม โอเค คราวนี้มาดูเลขนำโชคของชาวราศีกันกันครับ
นะคะขออนุญาตนะคะชาวลัคนาราศีกันนะคะอ้าวนะคะชาวลัคนาราศีกันนะคะได้แก่หมายเลขแปดค่ะ
อืม
มาดูลำดับที่เจ็ดค่ะลำดับที่เจ็ดได้แก่ลัคนาราศีพิจิกค่ะ ชาวพิจิกนะคะจะมีโอกาสมีโชคจากผู้ใหญ่ทางไกลนะคะคนอายุน้อยที่ใกล้ตัวแสดงว่าไอ้รอบๆตัวเราที่มันอายุน้อยกว่าเราเนี่ยมันอาจจะให้โชคเราก็ได้นะคะแล้วก็เลขที่เกี่ยวข้องกับสายมูนะหรือคนใกล้ตัวเราเนี่ยใครไปมูมา
อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ ครับ อืม อืม ครับ
หรือแม้แต่เราไปมูก็ได้นะนะคะเพราะว่าบอกแล้วว่าเกี่ยวกับเรื่องเลขสายมูแล้วก็มันจะมีโชคค่ะ
อืมครับ ครับ มาดูเลขนำโชคของชาวราศีพิจิกกันครับ
อ่าหมายเลขนำโชคนะคะของพิจิกก็คือหนึ่งสามค่ะ
อืม ราศีมีโชคลำดับที่แปดคือราศีเมษครับ
เย้
ชาวราศีเมษมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากตัวเลขแบบปุบปับที่มาปุบปับฉับพลันนะครับ
อ่า
แล้วก็ตัวเลขที่มาจากคนในบ้านนะครับ
อืม
ต่อมาก็คือตัวเลขที่เกี่ยวพันกับการเดินทางไกลทั้งหลาย
โอเคนะคะ
นะครับคราวนี้มาดูตัวเลขนำโชคของชาวราศีเมษกันครับ
อาจารย์ศรีขออนุญาตจับนะคะของราศีเมษนะคะอู้นะคะ แปดนะคะหมายเลขแปดเช่นเดียวกันนะราศีเมษหน้าไพ่สวยมากช่วงนี้คุณการเงินฟู่ฟ้าเลยค่ะไปดูลำดับต่อไปนะคะลำดับที่เก้าได้แก่ชาวลัคนาราศีธนูค่ะ
อืม ครับ
ชาวธนูนะคะจะมีโชคจากความฝันนะคะมีโชคจากเลขที่ข้องเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ
อืม อืมครับ
รวมทั้งเลขที่ข้องเกี่ยวกับความเป็นความตายด้วยเพราะฉะนั้นนะคะถ้ามีเลขเหล่านี้ก็เก็บไปเสี่ยงได้นะคะ
อืมครับผม อืมครับ คราวนี้มาดูตัวเลขนำโชคของชาวราศีธนูกันครับ
โอเคนะคะ ขออนุญาตนะคะชาวลัคนาราศีธนูนะคะหมายเลขได้แก่หมายเลขสองค่ะ
อืม ครับ ลำดับต่อมาลำดับที่สิบชาวราศีกุมครับ
เย่
ชาวราศีกุมนะครับ มีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากธนบัตร เน้นว่าเป็นธนบัตรต่างประเทศนะครับแล้วก็ตัวเลขที่เกี่ยวกับสุขภาพต่างๆนะครับ
อ่า
สุดท้ายก็คือสัตว์เลี้ยงครับ
โอเค
คราวนี้มาดูตัวเลขนำโชคของชาวราศีกุมกันครับ
ค่ะลัคนาราศีกุมนะคะหมายเลขนำโชคได้แก่หมายเลขสามค่ะ
อืม อืม
ข่าวดีนะราศีกุมมีโอกาสมีโชคมีลาภมากๆด้วย
อืม
ไปดูที่ลำดับสิบเอ็ดนะคะได้แก่ลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ชาวสิงห์นะคะนะเลขที่ให้โชคคุณได้แก่เลขที่เกี่ยวข้องกับความเสียหายนะคะ
อืม อืมครับ
บินต่างๆก็ได้อุบิเหตุบางอย่างก็ได้นะคะรวมทั้งเลขเก่าแสดงว่างวดที่แล้วหรือเลขที่มันออกไปแล้วบางตัวอาจจะดึงมานะไม่แน่นะคะรวมทั้งนะคะหมายเลขที่ข้องเกี่ยวกับความฝันหรือบริวารใกล้ตัวของคุณนะคะได้ทั้งความฝันนะคะรวมทั้งบริวารฝันด้วยก็ได้นะที่รอบๆตัวเป็นเลขนำโชคค่ะ
อืม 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 อ่า ครับ อืม อืม ครับผม โอเคครับผม ครับ คราวนี้มาดูตัวเลขนำโชคของชาวราศีสิงห์กันครับ
ค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะเลขนำโชคได้แก่หมายเลขหนึ่งค่ะ
อ่า มาดูลำดับที่สิบสองนะครับ ลำดับสุดท้ายชาวราศีตุลครับ
เย้
ชาวราศีตุลมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากการเดินทางนะครับ โดยเฉพาะการเดินทางไปมูไปเนี่ยมีเกณฑ์มีโชคมีลาภชัดเจนนะครับ
ค่ะ อืม อืม
ชาวราศีตุลมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากที่ทำงานนะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยง คราวนี้มาดูตัวเลขนำโชคของชาวราศีตุลกันครับ
ชาวลัคนาราศีตุลนะคะอาจารย์ศรีขออนุญาตหยิบให้ทุกท่านแล้ว
อือฮึ
อ่ามันเป็นหมายเลขที่บอกว่าคุณอาจจะมีโชคมีลาภอาจจะไม่ใช่ลาภลอยอย่างนี้ก็ได้แต่คุณมีแน่ได้ของขวัญได้นู่นนี่นั่นนะคะทีนี้หมายเลขเนี่ยมันคือหมายเลขหนึ่งค่ะ
อืม อืม อืม
ก็ขอให้นะคะทุกลัคนาราศีที่มาเจอเจอนะคะขอให้มีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะขอให้ได้โชคลาภใหญ่ๆขอให้
อืม
ความลำบากหรืออะไรที่เรามีอุปสรรคในช่วงจังหวะนี้นะคะได้โชคได้ลาภอันนี้ไปขอให้คุณประสบผลสำเร็จหรือผ่านพ้นความลำบากในช่วงนี้ค่ะ
ขอให้ทุกๆราศีมีโชคมีลาภนะครับ คิดหวังสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการนะครับ แล้วพบกันใหม่งวดหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ